ขายออนไลน์มาตั้งนานแต่ยอดไม่ปังสักที หรือขายหลายที่จนงานล้นมือ แต่แอดมินดันมีแค่คนเดียว แถมทุนหายกำไรหด เพราะไม่รู้ว่ายอดขายกำไรจริงๆ เป็นยังไง แบบนี้ให้ ZORT ช่วยดีกว่า ระบบเดียวเคลียร์ทุกปัญหาร้านค้าออนไลน์ ZORT คือโปรแกรมจัดการร้านค้าครบวงจรที่ช่วยให้คุณปิดการขายทุกช่องทางได้ในระบบเดียว ด้วยระบบรวมคำสั่งซื้อจากทุกช่องทางการขาย ไม่ว่าจะเป็น Marketplace หรือ Social Commerce ต่างๆ Sale Page และเว็บไซต์ขายของ ไปจนถึงออเดอร์จากหน้าร้านออฟไลน์ ให้คุณติดตามง่ายๆ ได้จากที่เดียว พร้อมทั้งจัดการสต็อกสินค้า และอัปเดตข้อมูลอัตโนมัติ ไปยังทุกช่องทางการขายให้ตรงกันได้แบบเรียลไทม์คุณจึงไม่ต้องกังวลเรื่องสต็อกสินค้าไม่พอขาย รับมือได้ทุกแคมเปญ ส่วนเรื่องการเงินก็หมดกังวล เพราะ ZORT จัดเก็บข้อมูลสำคัญครบ ไม่ต้องเสียเวลาคำนวณเองให้วุ่นวาย พร้อมสรุปผลออกมาในรูปแบบที่เข้าใจง่าย สามารถเช็คกำไรและยอดขายรายวันได้ทันที หรืออยากดูว่าสินค้าตัวไหนขายดี หรือขายไม่ออก ลูกค้ามาจากไหนบ้างก็รู้ได้ง่าย ๆ ให้คุณเห็นภาพรวมของธุรกิจ ให้คุณสามารถวางแผนการตลาดต่อได้อย่างตรงจุด ไม่ว่าใครก็ขายของออนไลน์แบบมือโปรได้ แค่มี ZORT ติดต่อขอทดลองใช้งานฟรีวันนี้เลย ZORT ฟีเจอร์ครบครัน ช่วยเพิ่มยอดขาย จัดการได้แบบมือโปร สนใจดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซอร์ทเอาท์ ดอท คอม